พื้นที่สัมพันธ์กันไม่คงที่ ถ้าฉันสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วที่ไหนที่ฉันควรจะอยู่ <laughs>
อุ๊ปส์ สายเกินไปแล้วที่จะคิดออกตอนนี้ ใช่ เขานั่นแหละที่เป็นคนฆาตกรรม ไม่ใช่ฉัน
ถือไว้ ไม่เจ็บสักนิด อย่ามองฉันนะ
ซ่อนเหรอ ฉันจะหาคุณเอง วิ่งเหรอ ฉันจะจับคุณเอง สู้เหรอ คุณลองได้นะ คุณกล้าที่จะรบกวนการร่ายมนต์ของฉันเหรอ
ใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครนะ คุณไม่ได้เห็นอะไรเลย ดาบที่มองไม่เห็นเนี่ย อันตรายที่สุด
โชคชะตาก็เหมือนลูกเต๋า หลายหน้าและคาดเดาไม่ได้ ความเสี่ยงเป็นเพียงโอกาสที่แอบแฝง ฉันจัดการเรื่องเลอะเทอะเกินกว่าที่สมองน้อยๆของคุณจะจินตนาการได้ ใครเอาขยะมาทิ้งไว้ที่นี่เนี่ย
ทุกอย่างมีที่มาของมัน แม้แต่ขยะ หลับให้สบาย ฉันจะดูแลคุณเอง
ถ้าคุณเห็นฉันแสดงว่าคุณตายไปแล้ว แม้ว่าฉันจะเสียสละชีวิต แต่ฉันจะไม่ยอมเสียเกียรติ
ไม่ต้องคิด แค่ทำตามที่บอกก็พอ คุณอยู่ในกำมือฉันแล้ว <laughs> ไม่มีใครบริสุทธิ์ใจด้วยราคาที่เหมาะสม ชื่ออื่นๆ นอกเหนือรายงาน